ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เช่นเคยครับผมช่างยูอนุพงษ์โพไพ เป็นคลิปประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พามาชมสินค้าในร้านครับ อัปเดตส่วนมากจะเป็นรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ เริ่มที่ ดี ซี หกสิบ Plus นะครับ มีทั้งแบบนิ้วธรรมดาและนิ้วสปริง ทั้งเช็คแล้วก็ยังไม่ได้เช็คพร้อมใช้ก็มีนะครับ ตามสภาพตามราคาก็มี เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ครับแล้วก็จะเป็น ดี ซี เก้าสิบห้า จี เอ็ม บวก Plus Stainless Inside ครับคันนี้จดทะเบียนปี ห้าหก ปากเลทนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าสิบห้า อีกคันก็จะไปส่งลูกค้าที่อำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็มี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ อีกคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้รถ ดี ซี หกสิบ เราแบบบองกระสอบก็มีด้วยกันจำนวน สี่ คันนะครับ สำหรับที่กำลังมองหารถเกี่ยวไว้ใช้งานนะครับ ราคาไม่แพงใช้งานในครัวเรือน เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเริ่มต้น สนใจโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด หรือติดตามทางช่อง Facebook YouTube ของอนุพงษ์โพไพ หรือติดตามได้ที่ช่อง Facebook YouTube ของสัตว์โพไพแท็กเตอร์ ครับหรือท่านจะมาทดลองขับได้ที่บ้านโพชัยครับตำบลโพชัยอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านล่างกันนะครับ แต่สินค้าแต่ละคันนะครับ ครับสำหรับคันแรกที่จะพาชมนะครับ ในวันนี้เป็น ดี ซี เก้าสิบห้า จี เอ็ม บวก Plus Stainless Inside นะครับคันนี้จดทะเบียนปีประมาณปี ห้าหก นะครับ ทะเบียนปี ห้าหก ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ขายตามสภาพนะครับ ปากเลดครับ เครื่องเกียร์ดีครับ เป็นขายตามสภาพนะครับ ท่อสวิงซ้ายขวาได้ปกตินะครับ เป็นปากเลดแล้ว นะครับ ฝั่งตู้ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายจะบุบนะครับ สภาพรอบคันตอนนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพ ครับ ช่วงล่าง แท็กไม่สวยสองข้างนะครับ ครับ คันต่อมาครับเป็น ดี ซี หกสิบ Plus คันนี้เป็นนิ้วสปริงจดทะเบียนปี ห้าสี่ เล่มพร้อมนะครับ เครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะ ครับ คันนี้ราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ครับ เครื่องเกียร์แท็กช่วงล่างดีนะครับ สำหรับที่กำลังมองหารถเกี่ยวไว้ใช้งานในครัวเรือนนะครับคันนี้ราคาไม่แพง แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวา ครับคันนี้เลี่ยมพร้อมครับปีห้าสี่ ครับคันต่อมาครับ เป็น แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้จดทะเบียนปีห้าหกครับราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้กำลังเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ คันนี้เลี่ยมพร้อม อุปกรณ์สองชิ้นครับหน้าหลัง ด้านหน้าและผานพวน ฝาครอบมีให้ทุกตัวนะครับอุปกรณ์ครบทุกตัว ครับสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด ต่อมาครับเป็น ดี ซี หกสิบ พัทนะครับฝั่งนี้จะมีด้วยกันสามคัน นะครับ เป็น ดี ซี หกสิบ Plus เริ่มจากคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าสี่ครับ เครื่องเกียร์ดีเลี่ยมพร้อมปั๊มแรงครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ ช่วงล่างแน่นนะครับ ดี ซี หกสิบ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะ เป็นปากธรรมดาครับ คอธรรมดายังไม่ปูเลส ครับ นี่เป็นตู้ ฝั่งซ้ายท้ายบุบนิดหน่อยนะครับ สำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ดูภายในตู้ครับ ครับ แกะก็ได้นะครับ นี่ตะแกรงเราได้เปลี่ยนใหม่สองชิ้นนะครับ ย้ำอีกทีครับคันนี้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็น ดี ซี หกสิบ Plus แบบนิ้วสปริงครับ จดทะเบียนปีห้าสี่คันนี้ล้อเล่มครับ ครับคันต่อมาครับเป็น ดี ซี หกสิบ Plus คันนี้เป็นนิ้วสปริงครับคันนี้เช็คสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเช็คสภาพพร้อมใช้เรียบร้อย เอาไปเกี่ยวได้เลยนะครับ คันนี้ล้อเลี่ยมครับจดทะเบียนปีห้าสี่ เป็นปากเลดเครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะปั๊มแรงครับ ด้านบน แท็กดีสองข้างนะครับคันนี้ เช็คสภาพเรียบร้อย เครื่องไม่เคยแกะ สำหรับคันนี้ราคาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับหรือติดตามทางช่อง Facebook YouTube ของซับโพไบแท็กเตอร์ หรือช่อง Facebook YouTube ของอนุพงษ์โพไพได้ ครับคันนี้ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเช็คสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยครับเครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะ พาดูรอบคันนะครับ ครับเป็น ดี ซี หกสิบ พัดเป็นนิ้วสปริงครับจดทะเบียนปีห้าสี่ คันนี้รอเล่มนะครับราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมใช้เรียบร้อยเช็คสภาพเรียบร้อยนะครับ คันต่อมาครับเป็น ดี ซี หกสิบ พัดเป็นนิ้วธรรมดาครับปากเลด นะครับเป็นปากเลดเรียบร้อย เป็นคอธรรมดานะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะเหมือนกัน คันนี้รอเล่มนะครับประมาณปีห้าสาม สำหรับราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เช็คสภาพพร้อมใช้ แท็กเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับ นี่ครับ ท่านใดนะครับมาสนใจมาทดลองขับได้ที่บ้านโพชัยครับตำบลโพชัยอำเภอบาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ โดยกับผมช่างยูอนุพงษ์โพไพยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่ติดตามทางช่อง Facebook YouTube ของอนุพงษ์โพไพ ทางช่อง Facebook YouTube ของซับโพไพแท็กเตอร์ ครับตอนนี้มีไว้บริการจำนวนสี่คันนะครับสำหรับ ดี ซี หกสิบ Plus คันนี้ มันจะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มี ดี ซี เก้าสิบห้า คันหนึ่งมี ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ คันหนึ่ง ครับ นี่เป็น แอล สามหกศูนย์แปด ปีห้าหกครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองชิ้นหน้าหลัง แล้วก็มี เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ด้วยคันหนึ่งนะครับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับ ดี ซี เก้าสิบห้า คันนั้น ส่งลูกค้าอำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูนะครับ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับที่กำลังมองหารถเกี่ยวไว้ใช้งานในครัวเรือนของท่าน ราคาไม่แพงครับจับต้องได้ เกี่ยวปีเดียวได้ทุนคืนแน่ๆครับมาได้ที่บ้านโพชัยนะครับตำบลโพชัยอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม หรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ หรือติดตามทางช่อง Facebook YouTube ของซับโพไพแท็กเตอร์ได้ ก็มีไว้บริการหลายคันนะครับ ดี ซี หกสิบ มี สี่ คัน แล้วก็ ดี ซี เก้าสิบห้า คันหนึ่ง ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ คันหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบ ติดจองเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง Facebook YouTube ของซับโพไพแท็กเตอร์ ช่องของอนุพงษ์โพไพ ครับ สนใจโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับ โดยกับผมช่างยู ก็คลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ